คนคนนี้หน้าตาดีจนขุนนางต้องมองหน้าเขานะครับ คนนี้คือใครเรามาดูกันนะครับ คนนั้นก็คือฉีจิงกงแห่งแคว้นฉีในสมัยชวนเชียวนะครับ ซึ่งในสมัยชวนเชียวเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรที่เรียกว่าฮ่องเต้เนาะ แล้วก็ประเทศจีนตอนสมัยนั้นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นแคว้นเล็กๆเล็กๆนะครับผม ซึ่ง คนที่เราจะมาเล่าเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเมืองแคว้นฉินนะครับผม ซึ่งคนคนนี้เนี่ยมีนามว่าฉีจิงกงนะครับผม โดยหน้าตาของเขาเนี่ยหน้าตางดงามมากนะครับ งดงามจนตนบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีขุนนางคนหนึ่งมองแบบไม่ละสายตาเลย จนฉีจิงกงรู้ตัวก็ถามว่าทำไมเจ้าถึงมองหน้าเราแบบนี้แบบไม่ละสายตา แล้วก็มองในเชิงชู้สาวด้วยนะครับ แล้วขุนนางคนนี้ก็เลยบอกว่าอ่ะไหนๆไม่ตอบก็ตาย ตอบก็อาจจะเสียชีวิต ก็ตอบไปว่าเขาแอบชอบเขามานานแล้วครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าฉีจิงกงเนี่ยหน้าตางดงามเหลือเกินนะครับ ตอนแรกฉีจิงกงฟังแบบนั้นแล้วเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจนะครับแบบว่าเป็นแค่ขุนนางทำไมมองเราแบบนี้ ทีนี้เนี่ยก็มีขุนนางอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเยี่ยนยิงนะครับ ก็ออกมาพูดกับเขานะครับว่าการที่เขาทำอย่างเนี้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไร การที่เราปฏิเสธความรักจากคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่โอเค แล้วก็เรื่องที่เขาทำเนี่ยทั้งกฎหมายก็ไม่ควรโดนลงโทษนะครับ ฉีจิงคงได้ยินดังนั้นก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคงานยกโทษให้ก็ได้ งานเอาไว้ตอนที่ฉันอาบน้ำเนี่ยให้เขาเข้ามาถูหลังให้เราแล้วกันนะครับ แต่ว่าในนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าถูหลัง บางคนเขาบอกว่ากอดจากด้านหลังนะครับ เพราะในภาษาจีนเนี่ยจะเรียกว่าเป้าเป้นะครับ โดยคำว่าเป้าเป้ถ้าเกิดว่าเราดูในสมัยนี้นะครับ ก็คือแปลว่ากอดจากด้านหลัง แต่ว่าถ้าเกิดในสมัยนั้นนะครับ มันสามารถแปลได้หลายความหมายนะครับ อ่าสามารถแปลได้ว่าถูหลังก็ได้ ทุบหลังก็ได้ หรือว่ากอดจากด้านหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าหลายๆคนคาดว่ามันน่าจะเป็นศัพท์ลับระหว่างผู้ชายกับผู้ชายนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับ อยากรู้อะไรแบบนี้อีกไหม คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ